สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่เคารพท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ พบกันคลิปนี้วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อี พี ที่แปด ของข้าวนาปีประจำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พิกัดแปลงนาของผมกะบ้านแฝก ตำบลหันโจด อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นครับ มาอัปเดตข้าวนะครับ ให้พี่น้องได้ชมนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เป็น อี พี ที่แปดนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับ นี่ยังบ่ทันได้หว่านปุ๋ยรอบที่สองนะครับ เพราะว่ารอให้ฝนตกมาก่อนนะครับ เพราะน้ำ น้ำยังบ่หลายนะครับนี่ เพราะว่าเดือนสิงหาว่างั้นฝนทิ้งช่วงนะครับ เดือนกันยามานี่ก็หัวแต่ตกเทื่อนึงนะครับ ก็ยังน้ำก็ยังบ่หลายนะครับ ก็เลยเอาน้ำหมักชีวภาพนะครับ มาพ่น มาพ่นรอฝนตกนะครับ เป็นการให้ปุ๋ยทางใบนะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็มาพ่นเป็นรอบที่สองนะครับ รอบแรกก็พ่นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่หามื้อคืนหลังนี่นะครับ เลยสิมาเว้าถึงนะครับ การพ่นปุ๋ยนะครับ หรือการให้ปุ๋ยทางใบแก่พืชแก่ข้าวนะครับ ทั้งหลายนี่แหละว่าพ่นเวลาใดนะครับ ถึงสิได้ผลดีนะครับ ถึงปุ๋ยถึงสิเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ตามหลักวิชาการเพิ่นก็ว่าให้พ่นช่วงเช้านะครับ แต่เช้าไปบ่เกินสามถึงสี่โมงเช้านะครับ เพราะเป็นช่วงเวลาที่พืชกำลังปรุงอาหารนะครับ อันนี้ก็คือเว้าตามหลักวิชาการนะครับ นี่ครับ แต่มันอาจสิบ่เขียวบ่งามคือจั่งเราหว่านปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ว่าแต่ แต่เบิ่งตอนออกข้าวออกรวงครับ เพราะว่าผมหลายปีคืนหลังนะครับ ผมเคยพ่นแล้วถือว่าได้ผลดีทีเดียวเลยนะครับ อืม ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะรอชมนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ เอา เดี๋ยว พ่น ปุ๋ยกันครับบัดนี้ <laughs> สวยมากมันสิฮ้อนนะครับ มึงไอ้นี่นะครับข้าวเหนียว กอหกต้นเตี้ยนะครับนี่ หญ้ายังท่วมอยู่ครับ <laughs> นะครับหญ้ากำลังแก่กำลังสิลงนะครับ ต้นเขาก็หลายอยู่นะครับแต่ว่ามันเขามันเตี้ยนะครับหม้องใดบ่มีหญ้าก็งามอยู่นะครับ ก็ทำใจจักหน่อยนะครับ อันนี้ก็ เป็นด้านนี้เป็น ข้าวเจ้านะครับ หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้สักก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกด ไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ สวัสดีครับ